นิทานธรรมพรรณนากล่าวสาธก ทรงสาวกสืบพระพุทธศาสนา ประทีปธรรมแสงส่องผ่องโลกา การศึกษาเด็กไทยในต่างแดน เริ่ม2468 9 มิถุนา พระสุธาครางครืนทั้งพื้นแผ่น นครพนมพรหมเทพจุติแทน เป็นหลักแกนธรรมทูตบ้านโพนงาม ถึง2482ครองผ้าเหลือง จนฟูเฟื่องนักรบธรรม นำสนาม กิเลสมารมิกล้าพยายาม สันติคามคุ้มครองป้องทาตรี ปี2518ข้ามขอบฟ้า อเมริกาแผ่ธรรมนำวิธี วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี หลวงตาชีเทศธรรม ช่ำกมล สอนว่าทำกรรมดีไว้ให้ลูกสอนทำถูกไว้ให้หลานสารสื่อพ้น สอนศีลธรรมน้ำใจไทยในชุมชน สอนให้คนมีธรรมะชนะมาร พระมหาสุรศักดิ์ชีวานันโท คือร่มโพกิ่งใบ แผ่ไพศาล พระวิเทศธรรมรังสีพระราชทาน เจ้าสมภารวัดรุ่งบำรุงงาม พระพุทธมงคลวิมลดีซี รัศมีสีศักดิ์หลักสยาม เอกลักษณ์ไทยเลิศบรรเจิดคาม วัฒนธรรมไทยอารามระบือไกล30 ปีวัดไทยดีซีสถิต วิปัสสนาศาสนกิจ จิตผ่องใส โรงเรียนพุทธศาสนา ภาษาไทย นาฏศิลป์ดนตรีให้เยาวชน สมโภชอายุวัฒนะ80 ปี หลวงตาชีสิทธิสนองปองกุศล หอสมุดดุจคลังปัญญาดล กตัญญูส่งผล เพิ่มพลัง เหมือนอิฐหินดินทรายหลายๆก้อน ย่อมอาจซ้อนสร้างเสริมเติมสมหวัง นาคสะดุ้งแปลลานฐานกระจัง คันถวยตั้งปลายเต้าเสามั่นคง ถึงมิใช่ช่อฟ้าระกาสูง มิใช่ฝูงกระหนกสลางของหางหง ขอเป็นผู้อุ้มข่าวบินทรนง เสริมรูปทรงเศษเสียวไม่เดียวดาย พระคุณหลวงตาชีมีหลายหลาก ฟังเสียงจากพวกหนูหนูทั้งหลาย โรงเรียนบ้านคำชะอีทั้งหญิงชาย รู้ความหมายคำเรียกหลวงตา คือตาแก้วส่องนำธรรมรัตน์ คือเมตตาส่องชัดบนใบหน้า คือหลวงตากตัญญูยอดบูชา คือตาฟ้าเจือจานทานน้ำใจ นิทานธรรมนำถ้อยร้อยลิขิต80 ปีชีวิตมีแต่ให้ กราบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย ส่องหทัยชาวพุทธ พิสุทธิ์เทิน